น้องๆเขาน่าจะหาเออเออเออเหี้ย
<laughs>
ดูข้าอย่างงูงู น้อง
เอ้าหลุดเฉย
ๆแคนคนเนี้ยลิงโง่ยังวะ
<laughs> ลองดิ
เธอเธอหลอกข้าว่าง่ายอ่ะ เขาบอกว่า ต้องใช้วิชาเบลให้กับมึงนะ
วิชาเบนคี <laughs> ทุกคนบอกเลย ดึมนะครับดึม
กูโม้หนึ่งทุกเกมอ่ะ
อืม M R R Q Q เข้าไปก็ไม่ทันวะ I I want to do เนี่ยเห็นไหม แบบเซิร์ฟล่างๆแม่งชอบเข้าแบบอดุงอดิงอะ Z B A T X ออกเถิด กูอยากเข้า ไม่แอบให้กันเข้า โอ้โห แซดแม่มึงอะ ขอโทษที่มัน
เอาเองจ้ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัดออก
แต่ว่าห้องตายเหรอ
มันเข้าก่อนเถอะ ห้องเต็มอีกแก อะไรเบน
อะไรกู
<laughs>
กูไม่ตื่นตกตัวเนี่ย คือหนูไม่ตื่นไอ้แม่งตกมาเมื่อกี้ หนูตื่นมาแล้วหนูเห็นหยาเลยนะ ไอ้เหี้ยเป็นโคตรชั่วเลยพวกกูไอ้สัส เอ้ยหนูตายแล้วเอ้ย
ไอ้เบนตาย ไอ้เบนตายเร็ว
เก่งเลย
เฮ้ย อย่าเบนตาย ไปละกูหนีเบนละไอ้เบนเป็นฆาตกรด้วยทุกคน เขาบอกอยู่ หนีเบนก่อนนะ เฮ้ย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 มีคนตามกูมาไอ้เบน ไอ้เบนฆ่า
ตาย ไอ้เปรมเป็น
เป็นนะ
มึงฆ่า
คุณคนดี
มึงฆ่ากู
<coughs> กูเป็นครีเมท เอ้ามีคนตายไปตายกันเร็วยังวะ
มึงอะฆ่ากู
<coughs> ว่าทำอะไรกูว่าสีส้ม
เออ เดี๋ยวก็รู้ว่ามึงอยู่กับสีฟ้า
อืม กูไม่ได้อยู่กับสีฟ้า กูอยู่กับคนอื่น สีส้มสีส้ม orange orange ส้มส้มฮะ ส้มดิ
หยุด
ส้ม ส้ม orange ส้ม สุดเลเลด แดงแดง ส้มส้ม ส้มส้ม
เอ หน้าหี
เอาดูกันครับ
บอกแล้ว ใครใครตายคนแรกทุกที ใครตายคนแรก
ผมอัจฉริยะอะครับ
เนี่ยเขาแม็กมันไม่ตาย
ที่เป็นยาน
เดี๋ยวเอาเงินไป อันนี้เก็บเงินปลายทาง Love Shopping โลช้อปปิ้ง
เริ่มช้อปปิ้ง เริ่มช้อปปิ้งนะครับ ยังได้นะครับ
แดงมันเป็นมาดู
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ดู
เป็นฆาตกรดีกว่าท่านผู้ชม
ดู ไม่มีฆาตกร
ยัง หิวข้าว แม่หิวข้าว ใช่ไหมเอ้า เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาเงินไป
ฆาตกรออกทำไมอ่ะ สงสัย สงสัยว่าอาจจะเป็นฆาตกรมาเบื่อแล้ว ไม่เปลี่ยนให้กูวะ เนาะ แมวงงอะจุ๊บโอเค แมวเล่นไปเลยของเล่นน่ะ ของฟรีเอาของฟรี
ไอ้กูหลุด
ออกเถอะเนาะ
เออ
มามามา
เฮ้ยเหี้ย
หิว เฮ้ยเอาฮีโร่แบบสามคนดีกว่า เอ้า อะไรเป็นเนี่ยอ้อแปมพิมพ์ซัมซุงอะไร โอ้ยโทรศัพท์เบน เนาะ เอาแบบสามคนแมปอะไรก็ได้ แมปอะไรก็ได้ แมปอะไรก็ได้ที่คุณพ่อฟังได้มน
ขอที่กูไม่เปิดเนี่ย
แมปอะไรก็ S E X P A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  R
จ้า อาจารย์เจอาจารย์ใจโตจ้า
ไอเบนนิ่งอยู่แบบโลกอนาคตอะ <laughs> ไอเบนนิ่งเศร้าอะ โอ้
เดี๋ยวโทรศัพท์อยู่ในนี้เลย
<laughs> อย่าไอสัตว์
ดูหาโทรศัพท์อยู่
<laughs> โอเคกูปาทิ้งแม่งเลย
ไหน
อืมมึงอยู่ในโลกอนาคต <laughs> อย่าเพิ่งออกมันรอคนก่อน
อ้าว
อยู่ในโลกอนาคต เป็นอยู่โลกอนาคตอะ มันอะไรเป็นต่อพี่
มันมันต้องออกเข้าใหม่ไหมเหรอ
มันต้องออกแต่มาเข้าเองรอให้คนไอ้ <laughs> หัวหน้าห้องมันเข้าอ่ะ
หายไปบอกตั้งนาน
ฮะ
ไอ้แกหาโทรศัพท์ตั้งนาน แล้วกูอยู่ในเสื้อหายวะเฮีย โอ้เฮียเสนียดติดโถเลย
มาแล้วเริ่มแล้ว แอบมองเป็นดีนะจ๊ะ
เอาแต่ลูก
เนี่ยไม่รู้อะ แต่รู้ว่า
มันเออ หา
แต่กูเป็น impostor
ใจเย็นเดียวได้เวลาที่ฉันไปขาดเธอ
คือตัดตัดตัด
รักที่ คงไม่ขาดกัน เธอที่มีได้เงินดีเอาไปฝากเธอ แม้แต่อยู่ที่ไหนจะเอาสิ่งซองไปฝากเลยเธอจะเอาอะไรมาเดี๋ยวไป ทีเดียว ขอจะฝันดีทุกคืนก่อนจะนอน
ที่ไหนซาก็ที่ไหน W H E I E
ไอ้แค่ดอก
ที่ไหน
แต่กูหลุดแน่นะเป็นฆาตกรจริงๆบุญช่วยเหรอ ไอ้เป็นเป็น ใจเย็นเดียวตอน
พัมทอมมี่อาฟาเน
เจอ เราคนเดียววันนี้ความวังไม่อยากเจอ
โอเค
ตอนนี้ไม่ได้เงินแต่พี่เราไปฝากเธอ
เฮ้
แม่ก็แยกที่ไปแยกเอาในยาไปฝากเลย เธออยู่ที่ไหน
อืม
เธอจะเอาอะไร
It's Tommy
มิสวิดีโอเพราะจะฝันดีทุกคืนก่อนจะนอน
อืม
K O O K เฮียมึง K O เออมึงพิมพ์ผิดแหละมึงพิมพ์เป็น K O แล้ว
ไอ้เป็นเนียนอีก
เอ็ม
เฮ้ยแมวไปไหนอะ
นอน
อะไรอย่ามาเนียน
เอ็นอน
อย่ามาเนียน
เดี๋ยวไปทำที่มันแล้วเดี๋ยวมึงจับจับแมวให้ยา
เฮ้ยทำไมคิงเมดแม่งกากจังวะ
มาซื้อมะนาว อย่าเพิ่งไปยังไม่ได้ซื้อเลย
อืมไม่จะมันจะมันจะไปไปเรื่องส่วนตัว
เป็นคนนี้แล้วเหรอ มาเล่นด้วยมะ
ไม่อยากเล่นกับแก
อืม
จะบ้าเธอ ไปฝากเธอ
จับมันไว้ก่อนเนี่ย
นะนี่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 ฝาก
อืม
อีซูซูอีซูซูนารุโตะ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  บานีโตไน หาใจใจ อะไรเนี่ย โอ้ สกิลดีไปมวยเมียวหมาแม่มวยเมียวหมามวยเมียวเมียวหมา มวยเมียวเมียวหมามวยเมียวเมียวหมามวยเมียวหมามวยเมียวหมาเมากิ
โอ้เป็นไง
เมากิน สัก พาเทคาสนุกน้ำมันออกมาไอ้หมดน้องมังมันออกมาไอ้หมดเอะเอะมันขาวเอะเอะมันขาว ถ้าดาเจนดาบาสุกา ฉันไม่ได้อะ ใช้หน่อยนะครับน้อง
ไอ้กระจอกอะไรเนี่ย ตามแกใครเป็นฆาตกรนะกูไม่ต้องฆ่าไม่จังอ่ะ อยากโดนฆ่าวะอยากโดนโดนฆ่าวะเอาไป
เออจะเล่นคนเดียวอะ เอาวะ
เออ
ห้องเต็มเลย